สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่มาค่ะพี่มาดูกันที่องค์แรกนะคะ องค์แรกค่ะพี่ขาเจ้าของเก่าคุณลุงเขาบอกว่าเป็นขันน้ำมนต์นะคะ พี่ขันน้ำมนต์แต่ด้านในจะเป็นพระสมเด็จนะคะ พี่เขาบอกว่าเป็นเนื้อผงนะคะ พี่แต่ส่วนตัวหนูดูไม่เป็นนะคะ ส่วนตัวหนูดูไม่เป็นค่ะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ตรงใต้ฝั่งนี้จะมียันค่ะพี่จะมียันนะคะ พี่ดูกันเอาเองนะคะ พี่ขาเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้ค่ะ พี่ขันน้ำมนต์จากพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ส่วนตัวหนูไม่เป็นนะคะ พี่นะคะได้มาสภาพนี้เลยจ้ะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ พี่ขาได้ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่รบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่จ๋าดอกเดียวกับพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมพระกษัตริย์ตาดอกเล็กนะคะ พี่ขาแล้วจะมีสายใครจะไม่ชอบสายก็ตัดออกได้นะคะ พี่แต่อันนี้คือหนูได้มาสภาพนี้จ้ะแต่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าไม่ชอบสายยังไงก็ตัดออกจ้ะพี่แนะนำให้ตัดออกนะคะ พี่ขานะคะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่700 บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ เป็นภาพหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยค่ะ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าภาพหลวงพ่อกลวยจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นชะมดจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ อันนี้มือไม่มีตะกรุดนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะชะมดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะนะคะพี่เป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทค่ะพี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน 1,000 บาทถ้วนจ้ะตาแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาเขาเรียกว่าชะมดหลวงพ่อพินะนะจ๊ะใช่ไหมใช่หลวงพ่อพินะไหมอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมตรงปลายจะมีตะกรุด3ดอก ตรงปลายจะมีตะกรุด3ดอกค่ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะสภาพด้านในจะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ พี่ขาดึงเข้าดึงออกก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่า พี่ดูความเก่าจะพี่จ๋าจะเป็นปลายแหลมนะคะ พี่จะเป็นปลายแหลมที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าแม่ค้าดึงเข้าดึงออกนะคะ พี่นะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทตรงปลายมีตะกรุด3ดอกจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่ได้มาตลับอย่างนี้ก็เขียนว่าหลวงพ่อปาน น่ะ ด้านในก็ตามสภาพนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่นะคะมีสีผึ้งแล้วก็มีตะกรุดแล้วก็มีเขี้ยวค่ะ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตามภาพเลยค่ะพี่นะคะตรงฝาจะเขียนว่าหลวงพ่อปานจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นแหวนถักเชือกเก่าๆค่ะพี่ไม่ทราบที่500 บาทจ้ะเป็นแหวนถักเชือกเก่าๆไม่ทราบที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นน้ำมันจ้ะพี่ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อพินะหรือเปล่านะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ น้ำมันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่รู้ว่าเป็นของหลวงพ่อพินะและไม่ทราบด้วยว่าเขาช่วยเรื่องด้านอะไรเกี่ยวกับความรักหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ500 บาทจ้ะ นะคะพี่จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่และมีรอยจานค่ะพี่และมีรอยจานนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้ลูกกลมๆไม่ทราบที่นะคะพี่มีเชือกถักอย่างนี้ด้วยค่ะ500 บาทจ้ะเป็นลูกกลมๆมีห่วงอันนี้น่าจะเป็นเชือกเลยค่ะพี่แข็งอย่างนี้นะคะ น่าจะเป็นเชือกและมีห่วงอย่างนี้ค่ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขา ส่วนอันนี้ ไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่อดิ่งหรือเปล่านะคะมีรอยจาน ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับองค์นี้จะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะพี่จ๋าเบามากเลยค่ะพี่นะคะมีรอยจาน700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นพระหน้าปก ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นะคะด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นพระหน้าปกเป็นพระ หน้าปกอย่างนี้เลยค่ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาจ้ะ800 บาทจ้ะ นะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานขี่ปลา800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมฝั่งตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะพี่ทั้งหน้าทั้งหลังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700ขอโทษค่ะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ปี15จ้ะพี่ต่อโค้ดด้วยเห็นไหมต่อโค้ดด้วยจ้ะพี่ปี15วัดท้ายน้ำจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ากับพี่600 บาทจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะ ส่วนอันนี้หลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ เริ่มพลาสติกอย่างนี้ด้านหลังต่อโค้ดอย่างนี้นะคะพี่700บาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมค่ะครึ่งเป็นครึ่งซีกนะคะพี่เป็นครึ่งซีกค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมค่ะพี่500บาทจ้ะ นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่ออีจ้ะ ขอไว้ที่600บาทจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่เหรียญพ่ออีแม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลัวด้านหลังจะมีตะกรุด500บาทจ้ะเป็นภาพถ่ายด้านหน้าหลวงพ่อกลัวด้านหลังจะมีตะกรุด3ดอก500บาทจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญเจ้าสัวจ้ะ500บาทจ้ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาตามภาพนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกเป็นปุหนังค่ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกอย่างนี้เลยนะคะพี่พร้อมใช้งานนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะเป็นพระปุหนังนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานใช่ของหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ600บาทจ้ะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่500บาทจ้ะปิดตาปู่ไข่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะ500บาทจ้ะปิดตาหลังแบบองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่เนื้อสวยมากเลยจ้ะพี่500บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะ500บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเสือ2ตัวจ้ะ ขึ้นคล่อมกันนะคะพี่ อีกตัวหนึ่งหันหลังฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งหันหน้าอีกฝั่งหนึ่ง600บาทพอจ้ะ600บาทจ้ะพี่จ๋าหันหน้าไปคนละฝั่งกันนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อวงจ้ะพี่500บาทพอจ้ะ เสือหลวงพ่อวงนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะแม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500บาทจ้ะ นะคะตามภาพเลยค่ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะเป็นพระกิ่งเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็น เนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะ500บาทจ้ะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานค่ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่700 บาทจ้ะ มาในกรอบอย่างนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อกลวยจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่พร้อมใบนะคะ พี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ อันนี้องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะ องค์นี้สวยงามจริงๆค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นระฆังหลังค้อนจ้ะอันนี้จะเป็นระฆังหลังค้อนขอไว้ที่600 บาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะจ๊ะ พระกิ่งหลวงปู่หมุนนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะคะพี่ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นะคะพี่สวยงามจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่600 บาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี้มีรอยจานนะคะ พี่ถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะ พี่รีบโทรมาหาแม่ค้าได้นะคะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระยอดธงจ้ะ พระยอดธงนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระยอดธงองค์นี้จ้าอันนี้จะเป็นพระลี ไม่ใช่คุณเขาเรียกว่าขุนแผนหนูไม่ทราบว่าไผ่ผาซีกหรือเปล่านะคะ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะขุนแผนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะ พี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ